สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกันนะฮะ เป็นบทความที่วิเคราะห์บุคลิก แล้วก็เส้นทางชีวิตของจอมพลท่านหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทยเรานี่แหละครับ ใช้มุมมองของโหราศาสตร์มาจับเลยนะฮะ อ้างอิงจากงานเขียนของอาจารย์จำรัส ศิริครับ ชื่อเรื่องบุคลิกบุคคลจากดวงชะตา กรณีจอมพล
อ๋อค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจมากค่ะ ที่ท่านวิเคราะห์ว่าดวงชะตาของจอมพลท่านนี้มีความพิเศษยังไง
ใช่ครับ เราจะมาดูกันว่าผู้เขียนเขาใช้หลักโหราศาสตร์ยังไงบ้าง โดยเฉพาะเรื่องที่พูดกันบ่อยๆ อย่างคู่สมพล คู่ธาตุ แล้วก็คู่มิตรนะครับ เอามาอธิบายว่า เอ๊ะทำไมจอมพลท่านนี้ถึงถูกมองว่าเป็นบุคคลยิ่งด้วยบุคคลในยุคนั้น ทั้งเรื่องความสำเร็จ เรื่องรอดพ้นอันตรายต่างๆ แบบเหลือเชื่อ
ค่ะ หลักๆเลยคือ ผู้เขียนมองว่าดวงชะตาท่านเนี่ยมีความโดดเด่นมาก เหมือนสะท้อนผลบุญเก่าหรืออะไรทำนองนั้นนะคะแล้วก็มีองค์ประกอบทางโหราศาสตร์ที่แข็งแรงมากๆ อย่างที่บอกมีคู่สมพลตั้งสองคู่ คู่ธาตุสองคู่ คู่มิตรอีกสองคู่ ซึ่งเชื่อว่าส่งผลโดยตรงเลยทั้งเรื่องอำนาจบารมี แล้วก็ชีวิตของท่าน
อ้าวละครับ มาเจาะตรงจุดแรกที่ผู้เขียนเน้นเลย คู่สมพล คู่สำคัญคู่แรก คือดาวอังคารหรือเลข 3 กับดาวพฤหัสเลข 5 คู่นี้อยู่ในราศีสิงห์แล้วก็กุมลัคนาหรือลัคน์ด้วยตรงนี้ น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่า
ค่ะ เพราะว่าอังคารเนี่ยตามหลักทักษาถือเป็นกาลกินีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กาลกินีปกติควรจะให้โทษทำให้มีศัตรู หรือทำดีไม่ได้ดีอะไรแบบนั้น
ถูกต้องค่ะ แต่พอมาเป็นคู่สมพลกับพฤหัสซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่เนี่ยผู้เขียนมองว่ามันกลับส่งเสริมกันอย่างแรงเลย ส่งเสริมด้านอำนาจ บารมี แล้วก็มันสมองสติปัญญาทำให้ท่านเก่งกล้าหาญแล้วก็มีกลยุทธ์ที่แบบเหนือชั้นมาก
อือหือ น่าคิดตามเลยครับ
ๆ แต่ว่านะคะ ความเป็นกาลีของอังคารเนี่ยมันก็ไม่ได้หายไปไหนนะ คือถึงจะให้คุณเรื่องอำนาจ แต่มันก็ยังส่งผลให้ท่านต้องเจอศัตรูที่แบบคอย
มีบันทึกไว้เยอะเลย เรื่องความพยายามลอบทำร้าย ลอบยิง วางยาพิษ
ใช่ค่ะ หลายครั้งมาก แต่ท่านก็รอดมาได้ทุกครั้ง ซึ่งผู้เขียนเขาชี้ว่า เนี่ยแหละเป็นอิทธิพลจากดวงชะตาโดยตรงเลย ไม่ใช่เรื่องอภินิหารหรือว่าเครื่องรางของขลังอะไร
โหฟังแล้วขนลุกนิด ๆ ครับ ทีนี้มาดูคู่สมพลอีกคู่หนึ่ง อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน ดาวจันทร์ 2 กับดาวราหู 8 คู่นี้อยู่ในราศีมังกร ซึ่งเป็นตำแหน่งเรือนอริของลัคนา
ใช่ค่ะ เรือนอริก็คือภพของศัตรู อุปสรรค แล้วที่สำคัญคือดาวจันทร์เนี่ยเป็นประด้วยนะคะ
ประนี้คืออ่อนกำลังใช่ไหมครับ
อ่อนกำลังค่ะ แต่ว่าราหูในเรือนมังกรเนี่ยได้ตำแหน่งมหาจักร ซึ่งถือว่ามีกำลังมีพลังเข้มแข็งมาก มันก็เลยมาช่วยเสริมให้คู่สมพลคู่นี้ มีพลังในการ ต้านทานศัตรูได้ แล้วก็ยังสะท้อนบุคลิกท่านด้วยที่แบบว่า มุ่งมั่น แน่วแน่ ในสิ่งที่ปักใจอย่างเรื่องทหารการเมือง ถึงจะมีอุปสรรคก็ไม่ถอย
คือถึงแม้ดาวหนึ่งจะอ่อนแต่มีอีกดาวมาช่วยเสริม ในฐานะคู่สมพล แล้วก็อยู่ในเรือนศัตรูด้วย เลยสู้กับศัตรูได้ว่างั้นเถอะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วผู้เขียนยังมองภาพรวมด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่คู่ดาว ยังตำแหน่งลัคนาเนี่ยอยู่กึ่งกลางพอดีระหว่างดาวเสาร์7ที่อยู่ข้างหน้า เรียกว่าโยกหน้า กับดาวอาทิตย์หนึ่งที่อยู่ข้างหลัง เป็นโยกหลัง ซึ่งโครงสร้างแบบนี้ในทางโหราศาสตร์ถือว่าแข็งแกร่งมากๆ เขาว่าชะตาได้โยคะนั้นเข้มแข็งนัก
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ แล้วพอมาประกอบกับการมีคู่ธาตุคู่มิตร คู่สมพลอย่างละสองคู่พอดีเป๊ะๆเนี่ย มันลงตัวมาก สมดุลมาก ซึ่งเป็นดวงที่หาได้ยากนะคะ ที่จะมีครบและสมดุลแบบนี้ แล้วส่งผลถึงลัคนาโดยตรง
เป็นการตอกย้ำความเป็นบุคคลยิ่งด้วยบุคคล ที่สร้างตัวเองขึ้นมาจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ ต่างจากดวงอื่นที่อาจจะมีคู่ดาวสมดุลเหมือนกัน แต่ไม่ได้ส่งผลถึงตัวเจ้าชะตาโดยตรงเท่านี้
แล้วมีอีกข้อสังเกตที่น่าสนใจ คือผู้เขียนบอกว่าศัตรูของจอมพลท่านนี้มักจะพ่ายแพ้ไปเอง หรือเจอเคราะห์กรรมไปซะอย่างนั้น
อืม ใช่ค่ะ ซึ่งก็อธิบายด้วยพลังของคู่สมพลนี่เลยค่ะ ที่ว่ามันแข็งแกร่งจนคุ้มศัตรูได้ นอกจากนี้ยังโยงบุคลิกบางอย่างด้วย เช่น ดาวจันทร์ที่เป็นปลาถะอาจจะทำให้ท่านเป็นคนตรงๆ ไม่มีมายา ไม่ชอบการปล่อยอประจบประแจงอะไรแบบนั้น
ครับผม ชัดเจนมากครับ
ค่ะ สรุปก็คือว่าจากมุมมองของอาจารย์จำรัส ศิริเนี่ย ดวงชะตาของจอมพลท่านนี้มีองค์ประกอบที่พิเศษจริง ๆ ทั้งคู่สมพล คู่ธาตุคู่มิตร ที่มันสมดุลแล้วก็ส่งพลังถึงกันอย่างแข็งแกร่ง บวกกับโครงสร้างตำแหน่งดาวสำคัญอื่น ๆ ที่มาเสริมลัคนาโดยตรง ทั้งหมดนี้แหละค่ะที่ถูกตีความว่าเป็นปัจจัยสำคัญ ที่ส่งผลให้ท่านมีทั้งอำนาจ วาสนา ความสามารถ แล้วก็แคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆ ได้
ครับ ต้องย้ำกันอีกทีว่าเจตนาหลักๆ ของผู้เขียนบทความนี้ ก็คืออยากจะแสดงให้เห็นถึง วิธีการอ่าน การวิเคราะห์ดวงชะตา โดยใช้หลักวิชา แล้วก็เชื่อมโยงกับเหตุการณ์จริง ๆ ที่เกิดขึ้น ให้เป็นกรณีศึกษาสำหรับคนที่สนใจโหราศาสตร์นะครับ ไม่ใช่แค่จะยกย่องท่านอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ เป็นการศึกษาดวงตามหลักวิชาการ
ครับผม และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามชวนคิดไว้นิดนึงครับว่า แล้วความเชื่อเรื่องดวงชะตาเรื่องพรหมลิขิตอะไรแบบเนี้ยมันส่งผลต่อมุมมองหรือวิธีที่ผู้คนมองผู้นำในประวัติศาสตร์ หรือตีความเหตุการณ์สำคัญๆต่างๆยังไงบ้าง อันนี้น่าคิดเหมือนกันนะครับ